ไม่สนับสนุนให้คนเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายให้ทุกคนซื้อและอุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะ โอเคจ้ามาทุกคนจ๋าทุกคนจ๋า ทุกคนจ๋าสวัสดี 1,200 คนจ้ามา สุดปังเวอร์คิดว่ามีคนนอนกันหมดแล้วงวดนี้เจ๊นุ๊กเด่นนะคะ เด่นอะไรดูป้า ลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพื่อนๆเลยจ้ะ เด่น2รูด2กับรูด9ถ้ารูดตัวเดียวนะจริงๆใจอะชอบ2 2กับ9นะคะ2กับ9 2 9 2 6 2 9 2 6อะไรประมาณนี้นะจ๊ะ ก็ โอเค นะคะใครอยากเข้าห้อง VP ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะก็เข้าไปเลยเป็นกลุ่มฟรีของเจ๊นุ๊กเอง นะคะมา แชร์น้อยมากแชร์10 แชร์เอง แกมันน้อยมากเลยนะแม่1แชร์ ก่อนแคปนะคะก่อนที่จะแคปนะ ใครนะคะที่ ไม่เคยเข้ากลุ่มเจ๊นุ๊กเลย ตามเพจเจ๊นุ๊กเนี่ยอันนี้คือเพจจริงๆนะคะ เพจจริงๆของเจ๊นุ๊กเองค่ะนะคะเพราะเพจปลอมคือเยอะมาก มิจฉาชีพเยอะมากหลอกให้แบบขายหวยซื้อหวยทุกคนก็เชื่อคิดว่าเป็นเจ๊ก็ไปซื้อหวยกับมันพอถูกแล้วมันไม่จ่ายตังค์ แล้วทุกคนก็นุกก็ ชอบเสี่ยงโชคเหมือนกันใช้แค่แนวทางเดียวเลย ให้แค่แนวทางนะครับเป็นคนชอบเสี่ยงโชคเหมือนกันค่ะเหมือนทุกๆคนเลยค่ะ นี่จ้า รูด2รูด9แป๊บนึงนะ2รูด9รูด2กับรูด9จ้ามี726กับ429 3ตัว726แล้วก็429นะ29ตัวเด่น2กับ9จ้ะอัดเน้นๆคือ92จ้า capture จ้า capture จ้า capture จ้า ชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะชอบก็ตามแบบอุ้ยชอบเลขไหนตามเลขนั้น พรุ่งนี้รอสายด่วนนะ ขอให้พรุ่งนี้เฮงนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันสายด่วนนะคะ พรุ่งนี้เราเจอกันสายด่วนนะคะเข้ากลุ่มเพื่อนๆแล้ว